สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ก็โรงเรียนปิดนะครับ เนื่องด้วยคนในหมู่บ้านติดโควิดนะครับ ก็เลย ทำให้ผมมีเวลานะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการเสียบยอดอะโวคาโดนะครับ จากอะโวคาโด นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับ ว่าการเสียบยอดมีอะไรบ้างหนึ่ง นะครับแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์สอง เทปพันกิ่ง PVC นะครับเทปพันกิ่งผมไม่ใช้พาราฟิล์มนะครับ พาราฟิล์มมันทำให้แผลไม่นี่นะครับไม่แนบสนิท ติดไป10 กว่าวัน มันอ้ามันก็เลยไม่ติด2กรรไกร3นะครับคัตเตอร์ที่สะอาดนะครับ นะเราจะต้องชุบแอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นะครับ3หนังยางนะครับแล้วก็4นะครับพลาสติกถุง หุ้มแล้วก็ผ้าเช็ดมือนะครับ เอามาดู
พ่อทำสปริงเกอร์ให้
ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เอามาดูกันนะครับวันนี้นะ ผมสั่ง พัน ยอดอะโวคาโดนะครับ จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อะโวคาโดพันธุ์ดีนะครับพันธุ์โครงการหลวงนะครับสั่งมา 5,000 นะครับได้แก่ พันธุ์แฮทนะครับ20 ต้นบุตเจ็ตบัคคาเนียพิงเคอร์ตัน แล้วก็ปีเตอร์สันอย่างละ 25 ยอดนะครับเห็นไหมครับโอ้โหมาจากยอดดอยนะครับจังหวัดเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับโอ้ห่อมาอย่างดีนะครับ ยอดอะโวคาโดนะครับนะดูนะพันธุ์โครงการหลวงเขาห่อมาให้อย่างดี นี่ดูนะครับ อันนี้นะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับ พิงเคอร์ตันนะครับเห็นไหมครับสั่งมา กิ่งละ5 บาทเท่านั้นนะครับพิงเคอร์ตันนะครับ ต่อไปเอามาวางตรงนี้ก่อนพิงเคอร์ตันละ
พ่อทำสปริงเกอร์
เดี๋ยวค่อยทำลูกอันนี้บุตเจ็ดนะครับโอ้โหสวยๆแล้วฮะ ตาดอกตานี่กำลังก็สวยมากเลยนะ25เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็ปีเตอร์สันนะครับ สั่งในเน็ตง่ายมากเข้ากลุ่มนะถ้าใครอยากได้นะโอ้โหสวยมากเลย สวยมากจริงๆนะครับ ช่วงนี้อะโวคาโดออกดอกเยอะนะครับอันนี้คือบัคคาเนีย ว้ายมีผมด้วย ผมใครเนี่ยยาวมากเลยติดมา <laughs> ติดโควิดหรือเปล่าครับ <laughs> นะครับอันนี้บัคคาเนียนะครับ แล้วก็ อันนี้คือ อะไรเนี่ย นี่อะไรเลยไม่รู้ เห็นไหมชัดนะครับโอ้โหโดยรวมแล้วสวยมาก ถามว่าทำไมช่วงนี้ถึงติดตาได้ทำไมอะโวคาโดออกดอกติดตาต้นนี้เขาบอกว่า เขา
โอ้
ต้นนี้นะครับ
นี่นะครับ
เขาบอกว่าคือเขาปลูก 2 ปี
น้ำปลาเตย
3 ปี คือยังไม่ออกดอกประมาณ2 ปีไม่ออกดอกก็คือก็เลยได้ตัดยอดนะครับแต่ถ้าไอ้พวกที่มันออกดอกไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้คือดอกมันก็จะ อยู่ที่ยอดก็ตัดไม่ได้นะตรงนี้คือเขาปลูกได้2 ปีก็สามารถ ตัดยอดมาขายได้นะครับ ระหว่างตัดยอดกับขายลูกผมว่านี่ตัดยอดเนี่ยไม่ธรรมดานะครับขายเมล็ดด้วยนะ ครับมาดูกันนะครับ ได้พันยอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะติดอะไรก่อนดี ผมชอบอะไรเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เอาปีเตอร์สันดีกว่า ปีเตอร์สันก่อนมา ปีเตอร์สันก่อนนะครับนะปีเตอร์สันก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคได้ยอดพันดีแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวแกะออกก่อน โอ้โห กิ่งสวยมากเลยนะครับเนี่ยสวยมากเลย ดูนะครับปีเตอร์สัน ลำดับต่อไปนะครับ ก็ แอลกอฮอล์นะครับ เดี๋ยวผมจะ มันจะต้องจุ่มใบมีดนะครับ มันจะต้องจุ่มใบมีดคอปเตอร์เธออย่ามาใกล้นะ มันจะต้องจุ่มใบมีดอย่างนี้แหละเอาเยอะๆนี้เดี๋ยวใช้ไม่สุดเสร็จก็เทใส่เข้าไป ต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ เลือกต้นพันธุ์นะครับนะฮะให้มันเท่ากับปากกาอย่างเนี้ย กำลังดีนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ ก่อนอื่นเลยก็ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างมือก่อน ดูกลัวมือสกปรกนะครับ
อะไรอ่ะเนี่ยสีม่วง
มันครับ
มันสำปะหลังเหรอ
ครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
มันหวาน
เอาไปปลูกได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
มือต้องสะอาดนะครับมือต้องสะอาดครับเองไม่ต้องมาใกล้พ่อ มือต้องสะอาด มีดที่ใช้นะครับจะต้องสะอาดนะครับ มันต้องฆ่าเชื้อก่อนผมฆ่าเชื้อด้วยนี้ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วถ้ายังไม่พอใจนะครับจุ่มเข้าไปนะครับอย่างนี้เลยนะครับฆ่าเชื้อแบบนี้โควิดมันแรง นะครับฆ่าเชื้อก่อน มีดคมมากนะครับระวังนะครับต่อไปนะครับเราก็จะ มันเลาะตรงนี้ออกนิดนึง นะครับเลาะตรงนี้ออกนิดนึงนะครับออกนิดนึงนะ แต่ถ้าใครที่เคยทำแล้วขอผ่านเลยนะครับ เห็นไหมครับยอดสวยมากเลยนะโอ้โหปีเตอร์สันนะครับสวยมากเลาะออกนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ต่อไป เราก็จะมาทำการ ปาดนะครับปาดโดยจะให้มันเป็นลิ่มนะครับมันไม่ใช่ยากนะครับดูนะครับ ปาดเฉียงนี้นะครับให้มันเป็นรูปลิ่มนะครับ ดูนะครับ มีดต้องคมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับปาดอย่างนี้ให้เป็นลิ่มนะครับ ก็สวยมากเลยนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับมือสะอาดเห็นไหมเห็นที่เป็นขาวๆแบบนี้ครับถ้าแบบนี้ จะติดดีมากเลยนะครับ ผมจะทำเป็นลิ่มนะครับมีสองอย่างทำแบบฝานด้วยแบบลิ่มแบบนี้ก็ดีนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับต่อไปก็ ดูนะครับ ผมก็จะวัดจากตรงนี้เขาว่าส่วนมากนี่ถาม ส่วนมากนี่ ก็จะประมาณให้มันสูงได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดออกนะครับ ตัดออกนะครับจากนั้นก็ ผ่าเข้าไปนะครับ ผ่าเข้าไปนะครับเห็นไหมครับเป็นริมอย่างนี้นะแล้วก็ผ่าเข้าไป เดี๋ยวผมจะผ่าไปนะครับดูนะครับ ผ่าตรงกลางเลยนะครับผ่าตรงกลางเลยนะ มีดคมต้องระวังนิดนึง เห็นไหมครับผ่าให้มันเป็น เป็นรอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาต้นตอพันธุ์ดีปีเตอร์สันมาเสียบเลยนะครับเห็นไหมครับก็แค่เสียบแบบนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้ ถ้าต้นตอข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็ก เราก็แค่ขยับให้ ตรงเปลือกของมันนะผิวของมันเนี่ยถ้าด้านนี้สนิทด้านนี้ไม่สนิทก็ไม่เป็นไรขอให้ด้านใดด้านหนึ่งสนิทนะครับ แบบนี้ครับชัวร์ติดแน่นอน ลำดับต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นกล้องใกล้ๆเลยครับเห็นไหมด้านนี้ เสร็จแล้วก็ด้านนี้นะครับ ขอให้มันสะอาดแล้วก็แน่นนะครับ สะอาดเนี่ยผมขอฆ่าเชื้อนิดนึงเห็นไหม สะอาดแล้วก็แน่นนะครับแบบนี้เป็นแน่นอนครับ คนที่เสียบ ไม่เป็นหรือไม่เคยเสียบขอให้ทำตามขั้นตอนแบบนี้ ง่ายนะครับทิ้งไปนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปโอเคได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ขอตัด ขอนี้นิดนึงนะผมไม่ใช้พาราฟิล์ม เมื่อก่อนผมใช้พาราฟิล์มนะครับพอพันเข้าไป ประมาณ10 วันมันก็จะคายทำให้แผลอ้าแต่คราวนี้ผมจะใช้เทปพันกิ่งนะครับ ดูนะครับ ขอให้มันแน่นต้องพันให้แน่นๆถ้าไม่แน่นเนี่ย มันจะเกิดอะไรมันจะหลุดนะครับมันจะหลุดได้ แล้วก็เราก็ พัน เทปพันกิ่งนะครับ พันเลยครับ พันนะครับเอาให้แน่นๆเลย เอาให้แน่นๆนะครับ ขอให้สะอาดแล้วก็สนิทครับมีสองอย่างแค่นี้แหละสะอาดสนิทสนิทครับ ให้มันสะอาดแล้วก็ ให้แผลมันสนิทแล้วก็แน่น อย่างนี้เพียงเท่านี้ รับรองครับ อีก20 วันหรือว่าอีก1 เดือนนะครับ มันก็จะแทงยอดอะโวคาโดสวยๆมาให้เรานะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ แพงๆนะครับบางคนขายต้นละ100 กว่า200 กว่า120โอ้โหแพง นะครับผมนี่ ด้วยความที่ผมชอบอะโวคาโดด้วยนะครับชอบเป็นส่วนตัวมาก ชอบต้นไม้ชอบอะไรเนี่ยผมก็เลยมันเมื่อกี้มันผมเอานี่มันราคา วายวายหลุด ผมชอบในสิ่งนี้ต้นไม้ผมรักต้นไม้ผมก็เลย ซื้อเม็ดมาเพาะแล้วก็หลังแล้วก็เราก็กินด้วยต้นไม้พวกนี้นะครับข้างหลังผมเนี่ย ผมไม่ใช่ได้ซื้อเลยนะครับ ผมมาเพาะเองทั้งนั้นใส่ดินเองทั้งหมดเลย ทำด้วยตัวเองนะครับ ถ้าทำอะไร สักอย่างเกี่ยวกับการเกษตรนะครับถ้าท่านทำด้วยใจนะครับผมว่าเราไม่ต้องไปซื้อ เนี่ยข้างหลังเนี่ยครับ ทุเรียนอะโวคาโดครับเงาะมังคุดผมทำเองนะเงาะ ตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับเตอร์ นะทำเอง นะต้นเงาะต้นลำไย ทำเองทุกอย่างนะครับที่สวนผมมีหลายหลายอย่างนะครับ ปลูกไว้เล่นนะครับ แต่อีกสักหน่อยผมว่ามันน่าจะโอเคนะครับ โอเคครับพันเรียบร้อยแล้วก็เราก็มัดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยไปหนึ่งต้นโอ้ยยังไม่เรียบร้อยสิเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็มัดให้แน่นๆโอเคครับแผลไม่อ้าแน่นอนรับประกัน อีก20วันหรือว่า30วันถ้าติดดีก็20วันก็ แทงยอดออกมาเดี๋ยวถ้า แทงยอดออกมานะครับผมก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับมัดแค่นี้ครับ เห็นไหมครับจบครับยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนเอาถุงมาคลุมไว้นะครับ นี่ครับ เอาถุงมาคลุมไว้นะถุงใสนี่แหละดูนะครับ ถุงใสนะครับคลุมไว้เลย ตอนนี้มีแดดครับเมื่อกี้ผมคลุมโอ้ผ้าสแลมครับผ้าตีข้าวมันลอยไปแล้วนะครับ เอาหนังยางรัดเลยนะครับ เพื่อให้มันสูญเสียน้ำให้น้อยที่สุดนะครับเอาหนังยางรัดข้างล่างนี้นะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยดูนะครับ ถ้าเอาหนังยางมัดเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งต้น เห็นไหมครับทำง่ายๆด้วยตัวเอง อะโวคาโดเสียบยอดพันธุ์ดีปีเตอร์สัน อีก20วันเจอกันครับขอบคุณครับ